มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ได้จัดโครงการปลูกข้าววันแม่ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ตอนนี้นะครับคณะผู้บริหารกำลังทยอย
ขึ้น
ตามท่านผู้บริหารไปนะครับ
ในวันศุกร์ที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกณ
เสร็จแล้วก็ตามด้วยมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ติดท้ายขบวนนะครับ
บริเวณแปลงนา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน โดยกำหนดการได้เริ่มต้นด้วย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิวัฒน์ เรืองพานิช ประธานในพิธี อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติชินวงศ์ ได้ปั่นจักรยานจากอาคารศูนย์มหาวิทยาลัยไปยังประรำพิธีณบริเวณแปลงนา
ครับขณะนี้นะครับขบวนของ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งนำโดยท่าน
และจากนั้นพิธีกรในพิธี ดอกเตอร์อนามัยดำเนตร ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและวิเทศสัมพันธ์ ได้เชิญแขกร่วมงานผู้บริหาร บุคลากร และนิสิตเข้าสู่พิธีการปลูกข้าววันแม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในพิธีการยังมีการวางพานพุ่มต่างๆ รวมถึงถวายราชสดุดี และพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกด้วย
ของธุลีพระบาทที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง
จากนั้นรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติชินวงศ์ รองอธิการบดีวิทยาเขตกำแพงแสน ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี และท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานเป็นลำดับถัดมา
ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
จากนั้นประธานในพิธีได้ทำพิธีปลูกข้าวโดยวิธีปักดำนา รวมถึงได้มีการสาธิตการปักดำนาจากนิสิตจากมหาวิทยาลัยชาวนารุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองอีกด้วย
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้
และในลำดับสุดท้ายแขกร่วมงานผู้บริหารบุคลากรและนิสิต
ลงไปช่วยเหลือชาวบ้าน ตอนนี้มีชาวบ้านทำยังไงก็ได้ให้ชาวนาไทยเนี่ย
ได้ร่วมกันดำนา รวมถึงระหว่างการดำนา นายสุมนห้อยมาลา นักวิชาการการเกษตรจากศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าว ได้บรรยายถึงวัฒนธรรมการปลูกข้าว การพัฒนาพันธุ์ข้าว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอีกด้วย
ก่อนที่คณะเกษตรกำแพงแสนจะ ลง
และนอกจากนี้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ยังมีพิธีเปิดงานเทศกาลการท่องเที่ยว ชวนแม่ดูนาข้าวปลามากมาย ณ บริเวณอาคารการเรียนรู้ รองอธิการบดีวิทยาเขตกำแพงแสนได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี ด้วยว่าในเทศกาลการท่องเที่ยวชวนแม่ดูนาข้าวปลามากมาย ได้เปิดการเส้นทางการท่องเที่ยว สี่ สายดังนี้ หนึ่ง ชวนแม่ดูฟาร์ม สอง ชวนแม่ดูสวน สาม ชวนแม่เก็บผัก และ สี่ ชวนแม่ไปโรงสี แวะดูแมลงในโดม จากนั้นท่านประธานในพิธี ผู้บริหารและแขกร่วมงานได้นั่งรถไบโอดีเซล
ครับในโครงการ ชวนแม่ดูนาข้าวปลามากมายนะครับ
ร่วมโครงการชวนแม่เที่ยวทั้ง สี่ เส้นทางอีกด้วยค่ะ
ขณะนี้นะครับ ครับท่านนายกสภา